ตอนนี้มานั่งเฝ้า Sonya ค่ะ นางเข้าคลาสไปกับเพื่อนแล้ว นี่นะคะที่นางเข้าไปเรียนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนอินเดียนะคะ ก็จะเป็นมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ Dance School นะคะ School of Dance ก็คือผู้ปกครองที่ไม่ได้ให้ลูกไปเข้าแคมป์นะคะ คือมันจะมี Holiday Camp ใช่ไหม สำหรับคนที่ให้ลูกอยู่บ้านก็หากิจกรรมเสริมให้ลูกทำ อย่างเช่นพวกเรานี่แหละ ไม่ใช่ให้เด็กอยู่แต่บ้านนะคะ ที่นี่ก็คือปิดเทอมมาก็หากิจกรรมให้ลูกทำ ส่วนแม่ๆก็นั่งรอค่ะ อยู่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ อยู่หน้าห้อง อยู่บ้านมัน
Other one is forest or something. They have divided the groups.